Silver Surfer หญิงคนนี้คือใคร ในตัวอย่าง Fantastic Four First Step เราจะได้เห็น Silver Surfer ที่เป็นผู้หญิง ซึ่งเธอจะมีชื่อว่า ShallaBal เธอเป็นใครเนี่ยผมขอมาสรุปคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ และเรื่องเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวละครอย่าง Galactus เขาจำเป็นต้องกินดวงดาวเพื่อการดำรงอยู่ของเขา แต่การที่เขาจะกินดวงดาวได้นั้น เขาจะมีลูกน้องคนหนึ่งที่เขาให้พลังเพื่อให้คนนั้นเป็นผู้ส่งสารของเขา คนที่ว่าก็คือ Silver Surfer ตัวที่เราน่าจะรู้จักกันดีก็คือ Silver Surfer ผู้ชาย ชื่อจริงๆของเขาก็คือ NorrinRadd และในจักรวาลหลักของ comic เนี่ยเขาเนี่ยจะมีภรรยาที่อยู่ดาว Zenn-La ชื่อว่า ShallaBal ทั้งคู่เนี่ยได้ครองรักกัน ซึ่งในเวลาต่อมานะครับดาว Zenn-La จะตกเป็นเป้าหมายของ Galactus Galactus เนี่ยจะกินดาว Zenn-La แล้วแต่ว่ายังก่อน NorrinRadd ได้เสนอตัวเองเพื่อไปเป็นผู้ส่งสารของ Galactus แลกกับปล่อยดาวบ้านเกิดของตัวเองไม่ให้ถูกกิน ซึ่ง Galactus ก็ตกลง แล้วเขาก็ทำให้นอรินเนี่ยกลายเป็น Silver Surfer เดินทางไปทั่วจักรวาลเพื่อหาดาวที่เหมาะสม และจัดเตรียมให้ Galactus กินทำให้นอรินเนี่ยต้องแยกจาก ShallaBal ไป ซึ่งในจักรวาลหลักเธอจะไม่ได้เป็น Silver Surfer แต่อย่างใดนะครับ แต่มันจะมีจักรวาลหนึ่งที่เธอได้เป็น นั่นคือจักรวาล เก้าเก้าเก้าเจ็ด หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ EarthX ในโลกนี้เนี่ย Galactus จะถูกทำลายไป ซึ่งทำให้นอรินรู้เลยว่าการมีอยู่ของ Galactus มันจำเป็นต่อสมดุลของจักรวาลทำให้เขาเนี่ยหาทางนำ Galactus กลับมา โดยเหตุนั้นเขาเลยขอให้ FranklinRichards รับหน้าที่ในตำแหน่ง Galactus ไป และแฟรงคลินก็ได้ทำให้ ShallaBal เป็น Silver Surfer คู่กับนอรินไปด้วย แต่เมื่อมีศึกใหญ่ที่โลกเนี่ยในเหตุการณ์นั้นมี Celestial หลายตัวมาบุกโลก Silver Surfer และฮีโร่ของโลกเนี่ยก็ต้องช่วยกันยับยั้ง Celestial เหล่านั้น แต่ตอนนั้นเอง ShallaBal ก็พลาด เธอโดนยิงเข้าเต็มๆทำให้เธอเนี่ยไม่รอดชีวิต ปล่อยให้นอรินเสียใจหนักมาก และสำหรับตัวเธอที่มาอยู่ในหนัง Fantastic Four First Step เราก็ต้องมาดูกันว่า ShallaBal คนนี้มีที่มาที่ไปยังไงในเรื่อง และถ้าอยากจะสัมผัสประสบการณ์แบบจัดเต็ม ก็ต้องไปรับชมกันในโรง IMAX ด้วยนะครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำเพื่อโรง IMAX โดยเฉพาะ ทำให้ได้เห็นภาพที่มากขึ้นในฉากสำคัญ และเสียงกระหึ่มทรงพลังรอบทิศ มีให้เลือกทั้งระบบ IMAX ทู ดี และ IMAX ทรี ดี นะครับ IMAX ทู ดี เนี่ยมีเสียงพากย์ไทยให้เลือกดูด้วยนะ ไปรับชมพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้